สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสค่ะแสดงความกังวลเกี่ยวกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเริ่มดำเนินการหลังจากพิธีสาบานตนในวันจันทร์นี้ โดยพระองค์ค่ะระบุว่าแผนการขับไล่ผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารจะเป็นหายนะ และจะทำให้ผู้ที่ยากจนและไร้ที่อยู่อาศัยต้องรับผลกระทบหนักค่ะ โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะเริ่มวาระที่ 2 ของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ได้ประกาศว่าจะยึดมั่นในแนวทางที่เข้มงวดต่อผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารประมาณ 11 ล้านคนในสหรัฐ เขาสัญญาว่าจะดำเนินการขับไล่ผู้อพยพอย่างใหญ่โตที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา แม้ว่าแผนการนี้จะต้องเผชิญกับความท้าทายจากการฟ้องร้องทางกฎหมาย และความไม่ยินยอมจากบางประเทศในการรับผู้ที่ถูกขับไล่ค่ะ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ที่เคยพบกับโดนัลด์ทรัมป์ในปี 2017 ได้วิจารณ์ผู้นำสหรัฐหลายครั้งในเรื่องการต่อต้านผู้อพยพเมื่อปี 2016 พระองค์กล่าวว่าผู้ที่ต้องการสร้างกำแพงมากกว่าการสร้างสะพานไม่ใช่คริสเตียน และเมื่อปีที่แล้ว พระองค์ได้แสดงความกังวลต่อท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้อพยพในการเลือกตั้งสหรัฐ โดยเรียกท่าทีเหล่านั้นว่าเป็นความบ้าคลั่ง และวิจารณ์กลุ่มคาทอลิกฝ่ายขวาในสหรัฐว่ามีท่าทีที่อนุรักษ์นิยมเกินไปค่ะ โดนัลด์ทรัมป์ค่ะยังได้สัญญาว่าจะหยุดสิทธิการเป็นพลเมืองโดยกำเนิดในสหรัฐ ซึ่งเขาเรียกว่าไร้สาระ แม้สิทธิการนี้จะได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐค่ะ ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.